ก็สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่องรถเกี่ยวซิ่งคอมไบไทยแลนด์เช่นเคยนะครับ ก็ยังอยู่แปลงเดิมนะครับ แปลงสามสิบสองไร่นะครับ ก็เกี่ยวเฉพาะฝั่งนี้ครับ แถวเดียวนะ เฉพาะคันเดียวนะครับ ตอนนี้ได้ไปแล้วครับ อันนี้อุ้มที่หกนะครับ ข้าวโพดแน่นมากเลยครับ ก็ตีไปอุ้มละประมาณสามตันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าอัดออกไปเกือบทุกอุ้มนะครับ ข้าวโพดถือว่าใช้ได้ครับ ส่วนคันโวคู่ได้ประมาณสี่อุ้มนะครับ สี่อุ้มห้าอุ้มนะครับ ประมาณนี้ครับ แต่อันนี้เราเฉพาะแถวเดียวครับ ที่เราเกี่ยวนะครับ ก็มาดูเลยนะครับ ครับ ที่เราเกี่ยวนะครับนี่นะครับ ถือว่าข้าวโพดดีนะครับ ราคาตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดบาทนะครับ เจ็ดบาทสี่สิบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตันละเจ็ดพันสี่นะครับ ตอนนี้ราคาข้าวโพดขึ้นนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นข้าวโพดไอ้หกสองห้าสามหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเม็ดมันนะครับ เม็ดมันสวยมากเลยครับ ฝักฝักใหญ่ครับ เท่าแขนเลยนะถือว่าใหญ่ใช้ได้ครับ แล้วข้าวโพดนี่ ผมว่า อย่างน้อยต้องมีสามห้าขึ้นนะครับ สามห้าขึ้นแน่นอน โอ้โห ดูครับ เรียง เรียงแถวสวยนะครับ ข้าวโพด แล้วก็เม็ด เม็ดใหญ่นะครับ อ่า เม็ดใหญ่ครับ ถ่ายดูคลิป คลิปที่ถ่ายให้ดูตอนเช้าไปนะครับ อ่า เม็ดใหญ่ครับ ที่ถ่ายในดูในอุ้มนะครับ อันนี้เรามาถ่ายข้างล่างให้ดูนะครับ ดูนะครับ เม็ดใหญ่ครับ เรียง เรียงกันแถวสวยงามครับ นะครับ อ่า สวยดีครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ นี่ครับ ใหญ่ทุกฝักครับ อันนี้ฝักคู่ครับ ฝักน้อยครับ น่าจะเป็นหกสองห้าสามครับ ข้าวโพดก็ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบวันนะครับ ประมาณนี้ครับ เกี่ยวสดนะครับ ต้องการน้ำหนักนะครับ เจ้าของนะครับ ให้เกี่ยวนะครับ แห้งก็ได้นะครับ แต่ว่าน้ำหนักมันจะต่างกันหน่อยครับ ก็แล้วแต่เจ้าของเขาจะให้เกี่ยวนะครับ ว่าจะให้เกี่ยวแห้งหรือเกี่ยวสดนะครับ เขาน่าจะชิงเกี่ยวพายุเข้านะครับ กลัวพายุเข้ากลัวล้มนะครับ เขาก็เลยชิงเกี่ยวนะครับ แล้วราคามันก็ได้ดีด้วยนะครับ ผมว่าอย่างน้อยต้อง สามสิบห้าขึ้นนะ สามสิบห้าตันนะครับ โคตร ดีมากครับ รถมาแล้วครับ ลมเย็นนะครับลมหนาวครับ แล้วก็แปลง แปลงเดียวนะครับยาวๆครับฝั่งนี้เป็นโบคู่เกี่ยวนะครับ ฝั่งนี้ ก็เดี๋ยวเราเสร็จ ฝั่งนี้ก็มาเกี่ยวฝั่งนี้นะครับ แค่ฝั่งนี้น่าเต็มอุ้มแล้วมั้ง มันยาวนะครับ แล้วก็ดีด้วย ก็เมื่อคืนนี่ ได้นอนเกือบตีหนึ่งครับเกี่ยวดึกนะครับ เมื่อวานนี่ได้ไป เจ้าแรกมันยี่สิบห้าครับเจ้าสองมันยี่สิบหกนะครับ ก็เป็นห้าสิบ แล้วก็มาอีกหกแล้วก็มาอีกสิบไร่หกสิบกว่าครับ เจ้าแรกนี่น่าได้เป็นตันนะครับไม่ได้เป็นไร่ครับข้าวโพดไม่ดีครับยี่สิบห้าไร่นะครับ ส่วนเจ้าสองยี่สิบหกไร่ได้สามสิบสี่ตันนะครับ แล้วก็เจ้าสิบไร่ได้ สิบ สิบสองตันมั้งครับ สิบสองหรือสิบสี่นี่แหละ ผมจำไม่ได้แล้วโคตรดีมากเลย ก็ เดินไปเรื่อยครับเดินนิ่มๆนะครับ สังเกตนะครับ ที่รีบเป่ามาครับ จะไปตกอยู่ตรงฝาท้ายรถเกี่ยวแล้วครับ มันต้นมันมันสดนะครับ ก็ไหลตกเรื่อยๆครับ ก็ช่วงนี้ก็งานเยอะนะครับ ก็วันนี้เห็นว่าตู้แอร์จะมาช่วยครับไม่รู้ว่ามายังนะครับหรือว่าไปลงแปลงอื่นนะครับ ที่มาช่วยที่นี่ครับ เมื่อคืนนี่ไว้ถ่ายกลางคืนให้ดูครับกลัว ไม่มีคนดูครับ กลัวไม่มีคนชอบครับกลางคืน ก็ช่วงนี้อาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะครับเพราะว่า เวลาตัดต่อมันไม่มีนะครับ กลางวันทำงานกลางคืนก็ กลับดึกครับเวลานอนน้อยครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปให้ลงให้ดูให้ไวสุดนะครับ เดี๋ยวจะปล่อยคลิปวันละสามสี่คลิปนะครับ วันละสามหรือว่าสี่คลิปนะครับประมาณนี้ครับ เพราะว่าช่วงนี้เวลานอนน้อยครับก็เลยคลิปไม่ทำเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะทำไว้นะครับ กลับบ้านนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูของดีครับ ตรงไหนวะ เมื่อกี้เจออยู่นะครับ แต่ลืมแล้วว่าอยู่ตรงไหนนะครับของดีครับ ไม่รู้ว่าอยู่หน้าหรืออยู่ข้างหลังนะครับ แต่อยู่แถวนี้นะครับ หายไปไหนแล้วอ่ะ เอ๊ะ รู้สึกว่า จะอยู่หลังนะเดี๋ยว เดินดูข้างหน้าอีกก่อนครับ น่าเจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวทำให้รังมันแตกนะครับ มันบินตามมานะครับ เราใส่แว่นอยู่ครับ ว่ารถเกี่ยวมาแล้วรังแตกเสียดายครับ แตกแล้วครับ แตกแล้วนะครับ แล้วเกี่ยวมาก่อนครับ ก็เอาเป็นว่า ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ ขอตัวลาก่อนครับเดี๋ยวไปเอา ของดีก่อนครับสวัสดีครับ